ยู ซี Podcast สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ ยู ซี Podcast สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสมัยโบราณเนี่ยเราเคยได้ยินสุภาษิตไทยนะครับว่าอย่าเอาพิมเสนไปแลกเกลือแปลว่าอะไรฮะแปลว่าในสมัยก่อนเนี่ยเกลือจะเป็นของที่มีค่ามากเลยเราเคยเห็นสงครามในการแย่งชิงน้ำตาลแย่งชิงเกลือแย่งชิงเครื่องเทศกันมาแล้วนะครับปัจจุบันก็มาเป็นน้ำมันนะฮะและปัจจุบันสิ่งที่มีค่าก็คือข้อมูลแต่อย่างไรก็ตามแต่แม้ว่าเกลือจะมีคุณค่าทางโภชนาการมากมายแค่ไหนก็ตามแต่การบริโภคเกลือมากเกินไปก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อสุขภาพของคนเราทั้งสิ้น หลายท่านบอกว่าเอ๊ะ ควรจะบริโภคเกลือวันละไม่เกินเท่าไหร่ องค์การอนามัยโลกแนะนำนะครับว่า ปริมาณปกติที่ไม่เป็นอันตรายเนี่ยคือไม่เกินหนึ่งช้อนชา ต่อคนต่อวันนะครับหลายท่านบอกว่าบริโภคไม่เกินหรอกแต่มันไม่ใช่การบริโภคเกลือโดยตรงนะครับไม่ใช่เราเอานิ้วจิ้มนะเอาอะไรนะฝรั่งไปจิ้มเกลือไม่ใช่นะครับเกลือเนี่ยแฝงมาในรูปแบบต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยท่านทานข้าวผัดกะเพราไข่ดาวก็อาจจะมีการเอาน้ำพริกน้ำปลานะครับในนั้นก็มีนะครับอาหารธรรมชาติเยอะแยะมากมายนะครับเราไปกินปิ้งย่างนะเนื้อหมูที่เราเอามาเนี่ยก็อาจจะไปหมักเกลือนะครับเราทานเครื่องดื่มเราไปออกกำลังกายโอ้โหเหนื่อยมากเลยอยากจะทานเครื่องดื่มนะครับทดแทนในนั้นก็จะมีเกลือแร่ผสมอยู่ด้วยทั้งหมดล้วนแต่มีเกลือเป็นส่วนผสมทั้งสิ้นครับหลายท่านสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทานเกลือมากเกินไปเนี่ยจะส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างไรต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเรานึกถึงเครื่องกรองน้ำนะครับ ร่างกายคนก็มีเครื่องกรองน้ำเวลาเราทานเกลือทานอาหารอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเกลือก็จะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดนะครับกับหมุนเวียนกันไปทั่วร่างกายแต่เราเนี่ยจะมีไตครับคนเราจะมีไตอยู่คนละสองข้างนะโดยปกติแล้วจะมีข้างซ้ายข้างขวาไตเนี่ยครับจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองน้ำตามธรรมชาติเขาจะกรองเอาเกลือส่วนเกินออกมาครับ นะครับดังนั้นถ้าเกิดทนทานเกลือเยอะๆเนี่ยไตเขาก็จะทำงานหนักหนักมากๆเขาก็ทำงานได้ลดลงจนกระทั่งหยุดทำงานไปในที่สุดเชื่อไหมครับว่าคนที่ ไตเสียเนี่ยนะครับมีภาวะที่เป็นโรคไตเรื้อรังในประเทศไทยเนี่ยมีมากถึง สิบเอ็ดจุดหก ล้านคนในจำนวนนี้มีมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับที่ต้องเข้าสู่กระบวนการล้างไต ในอดีตการล้างไตเนี่ยถือเป็นโรคที่เราเรียกว่าโรคล้มละลายหมายความว่าการล้างไตทางทางทางเลือดเนี่ยนะครับนะเอาเข็มมาเจาะเอาเลือดของเราไปเข้าเครื่องล้างออกมาเนี่ยเราทำวันเว้นวันนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสมมุติว่าเดือนหนึ่งท่านต้องทำสิบห้าวัน นะครับครั้งหนึ่งใช้เงินสัก สามพัน บาทเนี่ยท่านจะต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่ามันเป็นโรคล้มละลายมีบ้านขายบ้านมีที่นาขายที่นานะครับอันนี้ก็จะเป็นภาระค่าใช้จ่ายแต่อย่างไรก็ตามครับในปัจจุบัน ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีสิทธิประโยชน์นะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับล้างไตหรือฟอกเลือดล้างไตเนี่ยนะครับสามารถเข้ารับการดูแลได้สิทธิประโยชน์ใหญ่ๆจะมีอยู่สามวิธีนะครับวิธีแรกเขาเรียกการล้างไตผ่านทางช่องท้องนะครับวิธีการนี้ก็จะทำท่อเทียมขึ้นมาที่หน้าท้องทำเป็นทำเป็นท่อขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็เอาน้ำยาเนี่ยใส่เข้าไปที่ช่องท้องก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนเกลือส่วนเกินนะครับจากร่างกายเราก็เอามาสู่ในน้ำยาที่เราใส่เข้าไปในหน้าท้องพอครบเวลาเราก็เอาน้ำยาตรงนี้ออกมาจากหน้าท้องนะครับวิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับสปสช.จะส่งน้ำยาล้างไต ไปให้ที่บ้านของคนไข้เลยไม่ว่าท่านจะอยู่บนเกาะอยู่บนเขาอยู่ในที่ที่ทุรกันดารอย่างไรสปสช.ก็จะส่งน้ำยานี้ไปให้ที่บ้านฟอกสี่ถุงต่อวัน นะครับปัจจุบันเนี่ยมีนวัตกรรมใหม่นะครับแทนที่จะไปฟอกโดยใช้ ผู้ป่วยเนี่ยเป็นคนฟอกเองเราก็จะมีเครื่องนะฮะล้างไตทางช่องท้องอัตโนมัตินะครับสองถุงต่อวันนะครับวางน้ำยาเข้าไปแล้วถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะล้างของเขาโดยอัตโนมัติก็จะเป็นนวัตกรรมที่ปัจจุบันมีให้แล้วนะครับเป็นการทดลองทำในบางพื้นที่นะครับอันนี้คือวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองเขาเรียกการฟอกเลือดนะครับการฟอกเลือดเนี่ยก็จะเราจะต้องไปยังคลินิกหรือโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการเนี่ยนะครับที่มีเครื่องล้างไตเราก็จะเป็นเครื่องที่เห็นเป็นตู้เล็กๆอยู่ข้างๆตัวผู้ป่วยผู้ป่วยไปถึงแล้วก็จะนอนบนเตียงนะฮะแล้วก็คุณหมอคุณพยาบาลก็จะเอาเอาเลือดออกจากเราเนี่ยฮะเอาจากผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปล้างทำความสะอาดในเครื่องนะฮะครบตามระยะเวลาเรียบร้อยก็จะเอาเลือดที่สะอาดเนี่ยกลับเข้าตัววิธีการอย่างนี้นะฮะก็ไม่ต้องมีถุงนะฮะไม่ต้องเอาถุงไปที่บ้านแต่ผู้ป่วยจะต้องเดินทางมายังหน่วยบริการหรือคลินิกที่มีเครื่องเครื่องฟอกไตนะครับแล้วก็ฟอกสองวันต่อครั้งหนึ่งนะครับวิธีการอย่างนี้ก็เป็นวิธีที่อยู่ในสิทธิประโยชน์นะครับสองวิธีนี้จะเป็นวิธีการ ฟอกเลือดล้างไตหรือว่าล้างไตทางช่องท้องเป็นการเอาเกลือแร่ส่วนเกินออกมาจากร่างกายเพื่อให้คนไข้มีสุขภาพเป็นปกติ นะครับไม่เป็นการบรรเทาอาการสิ่งที่ดีที่สุดคือเมื่อไตเสียควรจะต้องเปลี่ยนไตอันนั้นก็จะเป็นสิทธิประโยชน์นะฮะข้อที่สามนะครับคือการเปลี่ยนไตซึ่งไตเนี่ยก็จะต้องได้มาจากผู้บริจาคนะครับที่เมื่อตรวจเนื้อเยื่อแล้วมีความเข้ากันได้กับผู้ป่วยนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนไตไปเรียบร้อยแล้วไตกลับมาทำงานปกตินะครับก็จะกลับเข้าสู่วิถีตามธรรมชาติไม่จำเป็นต้องฟอกไตด้วยวิธีใดๆอีกแล้วทั้งสามวิธีนี้อยู่ในสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับในอดีตเนี่ยเครื่องฟอกไตเนี่ยมีจำนวนไม่พอบุคลากรที่ทำหน้าที่ในการช่วยประชาชนในการฟอกไตก็ไม่พอนะครับทางคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจึงกำหนดนโยบายเขาเรียกนโยบาย พี ดี First หมายความว่าถ้าผู้ป่วยเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยแนะนำให้ผู้ป่วยไป ล้างไตทางหน้าท้องก่อนเป็นอันดับแรกนะครับยกเว้นจะมีข้อจำกัดบางอย่างเนี่ยจึงจะกลับมาฟอกเลือดล้างไตแต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ยกเลิกเรื่องของการทำ พี ดี First และนะครับประชาชนสามารถที่จะอยากจะฟอกไตด้วยวิธีไหนเนี่ยก็ปรึกษากับทางคุณหมอ นะครับว่าวิธีไหนเนี่ยเหมาะกับคนไข้มากที่สุดนะครับเพราะว่าความจำเป็นของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการแบบนี้ก็แนะนำให้ปรึกษากับคุณหมอนะครับดูปัจจัยแวดล้อมที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดกับตัวผู้ป่วยซึ่งสามารถเลือกได้แล้วนะครับ วันนี้ ยู ซี Podcast จะพาท่านผู้ชมมาที่วัดเทพนิมิตโคสิตาราม จังหวัดนครสวรรค์เพื่อจะมาเยี่ยมพระสงฆ์ศิษย์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายครับ อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าพระคุณเจ้าเนี่ยท่านป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับท่านไม่ได้มีอาการอะไรนะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยท่านไปบริจาคเลือดนะฮะพอก่อนไปบริจาคก็จะต้องมีการตรวจเลือดก่อนพอตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะผลแลบผิดปกติครับนะฮะโรงพยาบาลจึงนิมนต์พระคุณเจ้ามาตรวจอย่างละเอียดก็พบว่าท่านเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับโรงพยาบาลก็แนะนำว่าจะมีวิธีการการล้างไตได้กี่วิธีและท่านเลือกวิธีการล้างไตทางช่องท้องเพราะว่าสะดวกแล้วก็น้ำยาเนี่ยไปถึงวัดท่านก็จะมีความสะดวกแล้วก็ท่านท่านก็ทำมาเองโดยตลอดนะครับทำมา สองปีแล้วอันนี้ก็ขึ้นปีที่สามปรากฏว่าพอทำมาปีที่สามแล้วเนี่ยปรากฏว่า ตอนนี้เรามีวิธีอีกวิธีหนึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบตอนต้นนะครับว่าการล้างไตทางทางช่องท้องเนี่ยผู้ป่วยต้องเป็นคนทำเองนะครับแต่ตอนนี้เรามีเครื่องล้างไตอัตโนมัตินะฮะทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เนี่ยก็ถวายเครื่องล้างไตอัตโนมัติไปให้ท่านใช้งานนะครับ นะตอนนี้ก็ใช้มาได้ประมาณสักปีหนึ่งแล้วนะครับ หลายท่านสงสัยนะครับอยากจะทราบว่าเอ๊ะไอ้เจ้าเครื่องล้างไตอัตโนมัติหรือ เอ พี ดี เนี่ยมันคืออะไรนะครับจริงๆก็จะเป็น เครื่องที่ทำหน้าที่ในการป้อนน้ำยาล้างไตเนี่ยเข้าไปในช่องท้องของคนไข้เหมือนกับที่เราล้างไตด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าการใช้เครื่องอัตโนมัติเนี่ยจะทำให้มีความสะดวกเดิมเนี่ยเราจะต้องล้างเองสี่ถุงต่อวันแต่พอมาเปลี่ยนเป็นเครื่อง เอ พี ดี เนี่ยจะเหลือแค่สองถุงต่อวันเพราะว่าเจ้าเครื่องอัตโนมัติเนี่ยเขาค่อยๆปล่อยน้ำยาเข้าไปในท้องในปริมาณที่มากกว่าจะเหมาะกับผู้ป่วยที่อาจจะล้างไตทางช่องท้องมานานและเยื่อบุช่องท้องเริ่มเสื่อมสภาพนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเขาเป็นเครื่องอัตโนมัติครับเขาทำในระยะเวลาที่ตอนที่เรากำลังผู้ป่วยกำลังนอนหลับไม่ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนพอถึงเวลาก็กำหนดระยะเวลาไว้ถึงเวลาเครื่องเขาจะปล่อยน้ำยาเข้าปล่อยน้ำยาออกได้โดยอัตโนมัตินะก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องตื่นตื่นลุกลุกขึ้นมาก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ
อันนี้ส่วนการล้างเครื่องก็จะช่วงช่วงในเวลากลางวันเนี่ย เวลาการในชีวิตช่วงกลางวันก็จะจะเพิ่มมากขึ้น ก็คือไม่ไม่ต้องกังวลมาเอ่อล้างในแบบสี่รอบ ก็จะใช้เวลาล้างประมาณสิบชั่วโมงล้างในช่วงกลางคืนการติดเชื้อก่อนหน้านี้ติดเชื้อก็ค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่ประมาณสี่รอบห้ารอบได้แต่ที่ติดเชื้อหนักๆก็ประมาณสามรอบหลังจากมาใช้เครื่องนี้ก็ไม่มีไม่มีอาการเพราะว่ามัน ลดการติดเชื้อเพราะว่าการมันก็จะต้องถอดถอดไอ จะมีสายเนี่ยเขาก็จะผ่าใส่สายตรงเนี้ยก็จะมีจุกที่ที่เสียบ ที่เปลี่ยนจุกอะเพื่อต่อน้ำยาเนาะมันมันก็คือมันมันถอดครั้งเดียว แต่ถ้าสี่รอบทำมือมันก็ถอดเข้าถอดออกประมาณสี่สามรอบสี่รอบอะไรเงี้ย
และนี่คือเนื้อหาสาระทั้งหมดใน ยู ซี Podcast ตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดจากสาระดีๆ จาก ยู ซี Podcast ในครั้งหน้าครับ ยู ซี Podcast สาระดีๆ จากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ